สวัสดีครับ ร้านแบงค์โบ๊ทครับ อู่โบ๊ทแปลงหน้าทำสีรถยนต์วันนี้ก็ มารีวิวรถให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ มาถ่ายนอกอู่ให้ดูมิติ เวลามุกโดนแดดกันจะๆเลยนะครับ บางทีอยู่ในอู่มองกันอ่าไม่ค่อยออกครับ วันนี้ก็เป็นยูโรอ่าเป็นยูโรสามนะครับ มาเลยก็ทำใหม่ทั้งคันเลยครับคันนี้ก็มีแปลงหน้าเป็น ONYX ครับ สองพันสิบเก้า ครับเปลี่ยนสีใหม่แก้จอกระจกผุเปลี่ยนกระจกหน้าเปลี่ยนกระจกหลังนะครับเคยไปทำที่อู่อื่นแล้วเขาเก็บงานมาไม่ดี หรือมาจอกระจกก็ผุหมดเลยครับมีปัญหา ก็ ดูความมิติเหลือบของสี ดูเกล็ดดูความเงาความมุกของมันนะครับ ขึ้นตามเหลือบตามสัน นี่ก็จัดเป็นฝากระโปรงครับคาร์บอนเป็นแบรนด์ทางยักษ์ครับ เป็นโลโก้โครเมียมทองแบบนี้ครับ ไม่ซีดแน่นอน รับประกันงานไม่บินกรณีงานบินเราเปลี่ยนบานใหม่ให้ฟรีทันทีเลยครับ อะไหล่ก็เป็นแท้เบิกครับตัว สองพันสิบเก้า เป็นทรงเจาะเจ็ดช่องนะครับตัวนี้กรองสายฟ้าผ้า เอฟ วัน ใหญ่ครับหรือว่าจะสั่งไม่เจาะตะแกรงก็ได้ครับตัวนี้กันน้ำเข้าเครื่อง แล้วก็มีติดฟิล์มเขียวใสครับ อาร์ สิบ รอบคัน ครับกระจกก็เป็นงานแบรนด์ทางยักษ์ ครับแต่ถ้าเป็นงานจีนเนี่ยตัวขอบเนี่ยครับ มันจะบางครับนี่หนาครับ แข็งแรงใช้ไปไม่สั่นแน่นอนเนี่ยครับเนี่ยขยับ งานก็เป็นคาร์บอนแท้เหมือนกันดูโลโก้ความสวยงาม ถ้าชอบก็สั่งกันได้ครับลูกค้า ผ้า เอฟ วัน ใหญ่เหมือนกันครับประตูก็หุ้มสี่บานครับรับประกันหนึ่งปีเต็ม มีปัญหา บวมพองลอกล่อนเราเคลมให้ฟรีทันทีครับ ดูรายละเอียดงานครับ detail งานก็ตามขอบ ยางพวกนี้ครับสีก็ไม่มีเปอะ ครับตามพวกขอบยางกระจกหน้าครับ บางทีรถเดิมทำสีจากศูนย์มาครับลูกค้าทำมามาให้แก้ทำใหม่ทั้งคันมาทำมาสองสามปีแล้วสีร่อนมีปัญหาครับพวกยางขอบกระจกเนี่ย เปิดเลอะเทอะไปหมดเลยครับขนาดรถออกมาจากศูนย์ครับแต่เราเก็บงานให้เรียบร้อยครับ เนียนกว่า ฝาท้ายก็เป็นงานหุ้มเช่นเดียวกันครับมือเปิดอยู่อ่าทีแรกมือเปิดแยกครับนี่ก็ย้ายมือเปิดมาไว้ตัวนี้ครับ คันนี้ทำเยอะตัวตัวมือเปิดท้ายเราก็แถมให้ฟรีครับ ดูความเงาในกระบะกันบ้าง เงาความสะท้อนความฉ่ำแลกเกอร์ก็ตัวเคมีนะครับเนื้อสีแลกเกอร์เราก็จะใช้เป็นของนกแก้วครับ ตามที่รีวิวครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ไหวจะเป็นเกรดธรรมดาก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกครับ ก็มีราคาเริ่มต้นเกรดถูกให้ก็มีแต่ว่างานมันก็จะต่างกันไปครับก็ต้อง ทำตามสภาพครับ อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจรับงานกับประกันเกือบทุกบริษัทสอบถามได้นะครับ รบกวนเป็นโทรติดต่อโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สอง สอง เจ็ด แปด เก้า ครับ ที่อู่รับทำรับซ่อมเกือบจบทุกอย่างครับ ทุกรุ่นอุปกรณ์ตกแต่งภายในครับพวกเบาะล้อยางโช้คดิฟฟี่จัด อ่าเป็นโช้คอัพของ Advance ครับ จะเป็นจัดทรงยีราฟแคระยีราฟปอมครับ ยกสูงลดเตี้ยเข้ามาได้ครับรับประกันโช้คนุ่มหนึบครับ ไม่มีปัญหาเพราะผมใช้กับตัวแล้ว ครับมันจบ เอ่อแล้วก็เก็บห้องเครื่องระบบไฟนะครับ พวกย้ายแบตต่างๆ อุปกรณ์ไทเทเนียมมีทุกอย่างนะครับ สอบถามราคาได้ไม่ทำไม่ว่านะครับ เช็คได้ครับ อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจของแต่ละอย่างที่ทางเราเอานำมาขายเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่เราใช้แล้วทดลองแล้วครับ แล้วก็มีวารันตีครับ มีรับประกัน ถ้าอะไรไม่จบเราก็จะไม่ค่อยนำมาขายให้ลูกค้าครับ ก็จะแปลงหน้าตัวไหน สองพันยี่สิบ สองพันสิบแปด ครับ รีโว ล็อกโค ดีแม็กเก่าครับ แปลง สองพันยี่สิบ ทำได้หมดครับ ยังไงก็ ถ้าชอบก็ขอบคุณลูกค้าทางเพจ แล้วก็แฟนเพจที่ติดตามที่ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากรีวิวไว้เท่านี้นะครับสำหรับสนใจข้อมูลที่จะ ทำรายละเอียดทำรถต่างๆ ก็ให้ลูกค้าดูได้ในวิดีโอเพจได้เลย ถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามครับ สวัสดีครับผม